บายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พ้อกันยามเที่ยงๆนี่งานหยัง
สบายดี งานแจกข้าวลูกชายยายทอง
อืมตั้งบุญแจกข้าวลูกชายแม่เฒ่าทอง ทองเลิน อันนี้ห่อข้าวต้มเนาะมื้อนี้นะ ใช้บาทบ่นี่นะ
ห่อข้าวต้มร้อยกว่าโคม
หมื่นมีใช้บาทบ่ เฮ้อ
มื้ออื่นมื้อตั้งเลย
ตั้งหมื่นพู
มื้อฮื้อผู้ใส่บาตร
อ้าว นั่นนั่นซะบ่
บ่ลืม
นั่นแล้วเขาจังว่า
บุญมือ
อืม
ไปไปทางเขา
หึ
ไปเลือกเขาจังได
ตำมะฮุ่ง
ตามกับสิตามกับ
ห่อข้าวต้มเท่าไรก็จะโคมก็ร้อยโคม
ร้อยกว่าโคม
ปลา
ป้าสบายดีพี่น้องร้อยกว่าโคมนะเบิดไปละประมาณห้าสิบ
เบิดไปแหละ บ่ทันฮอดดอกว่าโพด
อืม คือมืดไวแท้
เอาก็เว่าเผื่อไว้
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
คือบ่แม่นติมันไผเมื่อก็เอาเมื่อผู้ละ
ต่อ
บ่
สิบ
ต่อไปมันก็ยังสิเบิดอยู่นี่ก็ต้องเว้าเผื่อไว้ก่อน
ว่าเผื่อไว้บ่
อืม ยายทองตั้งบุญแจกข้าวนำลูกชายพี่น้อง จักปีละสี่ปีบ่
สามปีสี่เดือน
สามปีสี่เดือนผู้เสีย มาแต่พุ่นละ
เป็นได้เงินนำผู้ใหญ่ใจด
อืมี
ทางเมืองนอกเนาะแล้วก็เพิ่นมาตั้ง
อืม
เฮ็ดบุญคัน
ก็ดีใจนำลาวเนาะ
บ่ได้มีเงินผู้ใหญ่ใจดีก็จักยามนั่นแหละจะได้เฮ็ดเพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่มีเนาะ
อืม
บ่มี
ดีใจนำลาวพี่น้อง
สาธุบุญยังว่า
อืม แม่ดีแท็กกับป้าก็มาแต่เช้าพู้น
ดูจะกี่ศพ
กับลูกสาวของละ
ช่างบ่
เพลงขึ้นได้เพลง
มาเห็ดกินแล้วก็กินแล้วก็ห่อเข่ากับพาย
อีร้อยมาเฮ็ดหยังอีร้อยน่ะ
โอ้ยซอย
เมื่อชู
ก็สิได้บุญได้นี่
ร้อยได้เบี้ยหลายได้ก็เอ้ยอุ้มนะ
บ่
ว่าผู้สาวเนาะ
เบิ่งแหน่ต้นต้นละสิบล้านบ่น่ะ สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง
ไอ้เนี่ยมาเนี่ยใช่
ปลาป่าจักโลนี่นะ เพราะ ป่าจักโล
เอามาใหม่หาโลมันอย่างมันบ่พอ
เออ
ตั้งอยู่แล้วก็ป้าป้าหาโล
มาเฮือน
หาหัวพัก
บุญแจกข้าวพี่น้อง
โอ้ยมันคือบ่ตักให้เท้าซะ
ยายทอง เฮ็ดบุญแจกข้าวนำลูกชาย
เออเขาไปจับก่อนนะบ่
สามปีกับสี่เดือน เพิ่นว่า
เอาไปกินเบียร์มั้ย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ซอยเพิ่นพี่น้อง
กินเถื่อเดียวมัน
เจ้าอิ่มคัก
เออ
แล้วกินกับมีเป็ด
มีหยังแหน่นะกิน
มีเป็ดมีปลา มีหมู
โอ้
เดี๋ยวใส่ข้าวเบื่อจะไปปี
ได้นะ
แกงเป็ด
ยินว่า บ่ายโมงเขาสิมา
อันนี้โทรมาบ่ ผัดแม่แพทโทรมาบอกเขาว่ามาอื่นอีกแหละ
อะไร ตาย บืนกับบืนพู้นแหล้ว
เป็นไร
เขาแม่ดีแท็กมาแต่เช้าพี่น้อง โอ้
เด้นี่
โอ้
บ่หมูมันเมียทอดปลา
นี่
อันนี้ ย่างเนาะ เบิ่งซีมึงดู
ทีมกันแซ่บเบิดคนเห็นแซ่บ
อืม
นะ
ไผเฮ็ด
เห็ดเองนั่นแหละ
อ่าย่องอีกแล้วเนาะ
โอ้ยขอย่องเพิ่นแล้วมันยังบ่พอใจขอย่องเอาเองอีก
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บเลย
แค่ขอย่องเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็สิบอกคนบ่หลายปานใดดอก
กับเบิดบ้านฮะ
เตรียมน้ำเม็ดโฮดเทือนซอยกระเจ้าเลยเด้อ ทอดปลาหรือดังไฟนะ ไอ้กระรอกกระเดี่ย เอามาจากบ่อมน้ำมันเด้
แม่เฒ่าบ่ได้บอกเฮาเด้อ เฮาบ่กล้าเข้ามา
เขามาถ่ายเห็นยังจะบาด
เขามาถ่ายเขามาถ่ายเมียเฮา
เมียคนงาม ถ่ายเอาแต่เมีย
อืม
เอากล้องไปเถอะนี่ มาถ่ายแต่เมียเมียคนงาม ถามเอาลิขสิทธิ์ไปของคนอื่นเอามาอันนั้นเนาะอาจารย์มาจ่ายคนละเก้าพันเก้าพัน
เนี่ยใช้สิบสองล้านเนาะ ต้นไม้สิบสองล้านพี่น้องเห็นบ่ผม อืม ต้นยังซื้อต้นนะ ต้นคอยอะ
นะ
เออ ต้นคอยได้สิบสองล้าน
โอ้ยังหวังซองถวย ก็หน่อยจัง
ฮะ สมพ่อ เออสิบสองล้านเนาะ อยู่ในหน้าพอเพชรบ่มีบ่
อาทิตย์เจ้าก็บ่เอา
ต้องเลือกอีกบ่อ้าวไผอันนี้นะ สาวจอย เออ
บ้านพี่น้อง
มาเด้อมาซอยเด้อ
ล้างถ้วยพี่น้องล้างถ้วยกินต้องล้าง
ยินบ่ มาซอยสาวจอยนะ หรือจะให้คอยซอย
ไปใช้ครับเมื่อวานไปใช้ครับฮะ
มึงยกโป้หาผัวกูบ่
บอกให้เอ็มบริบริโทรศัพท์ได้บ้า
แผนการและอีเหนาอันนี้ยกโป้หาผัวกู
หาซอยซอยซอยกัน
เออเพชรจะเออเพชรโตบ่แม่นแล้ว
เฮ็ดผัว
เจ้าบัดเด็กๆเจ้าก็แซดมาหาคอยเหรอ
อ๋อไปใช้กับเมื่อวานคือเห็นคลิปเมื่อวานตอนนั้นใช่ครับ
ตักน้ำอยู่พูน อยู่บ้านนี่แม่ผม
เขาเป็นหยัง
ได้แล้วตายน้ำ น้ำบาดาลเบิดว่าซั่นซะบ่แม่นใดตาย ปิดได้แม่ใดนะ
ได้ไปได้เลย
แล้วก็บอกคน มาก็สิหมดบ้านเฮานี่แหละเนาะ
เออบ้านอื่นก็ย้อนเอา
เออเอ้ยน้องนั่นแหละบ้านเฮาก็ ซอยเวียกกันพี่น้อง นี่แหละคันเป็นงานกัน
หลายหั่นแหละเนาะมันหาเขตบ่ใหญ่บ่มีเงินหลายเราก็บ่มีเงิน
อืม แม่นแล้วนะ ซอยกัน
จอยเขาก็ยังบ่ได้บอกให้เราไปบอกหากัน บอกกับอีซุยในบ้านอีซุยไปบอก
อืม
คอยลืมบอกให้เราไปบอกมัน
ว่า แต่ข้อยเรายังบ่ได้บอก
บ่ได้บอกนะมีแต่บอกแยกแล้วก็สิลืมหั่นแหละ
อืม
แต่หันเล่นนี่อยู่แล้วว่า
อืม อันนี้นะเดินเขาเจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้เดินตัวนี้นะ บ่แม่นเดินลาวเด้อ เดิน อืม เดินพอกองแพงแหล้ว เดินลาวอยู่ทางในพู้น ตั้งกองบุญกองหนึ่ง อันน่ะเจดีย์นะได้น้ำน้ำป้าบ่ น้ำแม่เม
เสี่ยวเพิ่น
แม่เมเพิ่นเพิ่นซอยก็แม่นได้บุญนำกันเนาะ ได้บุญนำกันคือว่าแหล้ว โอ้ซื้อก็บ่ได้ถูกเด้อคันซื้อน่ะ จักพันเจ้าซื้อมาน่ะ โอ้ย สามพันก็แพงนั่นแหล้ว สามพันว่าบ่แพง แต่กี้น่ะเราซื้อๆมาใส่ใส่ของไผก็ ของอันเออของพ่อเฒ่า และเราได้ตัวใหญ่มาเนาะ แล้วก็เลยใส่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็พอดีปั๊บยายทองสิแจกข้าวนำลูก ได้ผู้เงินผู้ใหญ่ใจดีซอยนั่นแหละ จังได้เฮ็ดได้เป็นบุญพี่น้องสี่ปีกับสี่ สามปีกับสี่เดือน ลูกเราก็สิได้ผุดได้เกิดได้บาดนี้ ขึ้นสวรรค์บ่ได้บาดนี้ สิได้เฮือนหลังใหม่เด้อ
เอาเท่ถิ่มนะเฮ้ยหน้ามา
สาวจ้อยกับมื้อวานนี่บ่เห็นเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้บอก มันก็บอกเมื่อมื้อเช้านี่
แล้วมันพอได้แล้ว
พักใส่ก็ได้
เดินแล้วนะพี่น้องเดินน้อยๆนึงนะแต่ว่าเครื่องปลูกน่ะเต็ม มีหมดทุกอย่าง หมากปิงก็มี กี้เฮาว่าสิเมื่อนแก่น้ำทางบาดาลให้เฒ่าแม่พี่น้อง เพราะว่าสร้างทางช่างจอใดสิมา มันเลยโทรมาบอกว่ารถตายว่าซั่น
อุ้มบ่มีขู่จ้ะมันพิมพ์ไปโรงเรียน
อืม นี่ครูนี่นี่ นี่ จอยนี่นะไผอีกอันนั้นน่ะ
ร้านร้านตะกะตุก
ผล เออ
โอ้ยสินั่งให้ยังมันเปื้อน ยังย่ออ๋อ
เด้นี่ผู้ล้างถ้วยหลายคนล่ะ
โอ้ยคืออีสัง
อืม ฮะ สาวจ้อยนี่ก็คู่งานเด้อพี่น้องซอยเรือ เออนะ ป้าหมากกะล็อกอยู่พุ่นบ่น่ะ
เออ
เออ
บ่ได้นอนเจ้า
อืม คอยว่าสิมา ว่าสิมาแล้วบ่ได้มาซ้ำเมื่อคืน ว่าสิ กี่ว่านอนพักผ่อนสิเมื่อบ้านมื้อนี้ เมื่อแก่น้ำให้เฒ่าแม่ หือ